สวัสดีค่ะ อยากรู้ว่าตู้สามารถกดแบงค์พันได้หรือยัง วันนี้ก็เลยลองมาพิสูจน์ ตู้แรกไทยพาณิชย์ก็ยังเป็นแบงค์พันเก่า ตู้ต่อมากสิกรไทยกดมาอีก หนึ่งพัน มารอลุ้นกันว่าจะได้ใหม่หรือเก่า ก็ยังได้แบบเก่าอยู่ค่ะ อ่ะ ต่อไปเรามาลองกดแบงค์ร้อยดูว่าจะได้แบงค์ร้อยเก่าหรือใหม่ ได้แบงค์ใหม่ค่ะ เราลองเอาแบงค์ใหม่ไปใช้กันดีกว่า ซื้อแปรงสีฟันเนี่ยแหละ แบงค์ใหม่ แบงค์ร้อย ยื่นแล้วค่ะ ซื้อของได้ปกตินะคะ ไหนใครใช้ยังคอมเมนต์หน่อย สวัสดีค่ะ อยากรู้ว่าตู้สามารถกดแบงค์พันได้หรือยัง วันนี้ก็เลยลองมาพิสูจน์ ตู้แรกไทยพาณิชย์ก็ยังเป็นแบงค์พันเก่า ตู้ต่อมากสิกรไทยกดมาอีก หนึ่งพัน มารอลุ้นกันว่าจะได้ใหม่หรือเก่า ก็ยังได้แบบเก่าอยู่ค่ะ อ่ะ ต่อไปเรามาลองกดแบงค์ร้อยดูว่าจะได้แบงค์ร้อยเก่าหรือใหม่ ได้แบงค์ใหม่ค่ะ เราลองเอาแบงค์ใหม่ไปใช้กันดีกว่า ซื้อแปรงสีฟันเนี่ยแหละ แบงค์ใหม่ แบงค์ร้อย ยื่นแล้วค่ะ ซื้อของได้ปกตินะคะ ไหนใครใช้ยังคอมเมนต์หน่อย สวัสดีค่ะ อยากรู้ว่าตู้สามารถกดแบงค์พันได้หรือยัง วันนี้ก็เลยลองมาพิสูจน์ ตู้แรกไทยพาณิชย์ก็ยังเป็นแบงค์พันเก่า ตู้ต่อมากสิกรไทยกดมาอีก หนึ่งพัน มารอลุ้นกันว่าจะได้ใหม่หรือเก่า ก็ยังได้แบบเก่าอยู่ค่ะ อ่ะ ต่อไปเรามาลองกดแบงค์ร้อยดูว่าจะได้แบงค์ร้อยเก่าหรือใหม่ ได้แบงค์ใหม่ค่ะ เราลองเอาแบงค์ใหม่ไปใช้กันดีกว่า ซื้อแปรงสีฟันเนี่ยแหละ แบงค์ใหม่ แบงค์ร้อย ยื่นแล้วค่ะ ซื้อของได้ปกตินะคะ ไหนใครใช้ยังคอมเมนต์หน่อย สวัสดีค่ะ อยากรู้ว่าตู้สามารถกดแบงค์พันได้หรือยัง วันนี้ก็เลยลองมาพิสูจน์ ตู้แรกไทยพาณิชย์ก็ยังเป็นแบงค์พันเก่า ตู้ต่อมากสิกรไทยกดมาอีก หนึ่งพัน มารอลุ้นกันว่าจะได้ใหม่หรือเก่า ก็ยังได้แบบเก่าอยู่ค่ะ อ่ะ ต่อไปเรามาลองกดแบงค์ร้อยดูว่าจะได้แบงค์ร้อยเก่าหรือใหม่ ได้แบงค์ใหม่ค่ะ เราลองเอาแบงค์ใหม่ไปใช้กันดีกว่า ซื้อแปรงสีฟันเนี่ยแหละ แบงค์ใหม่ แบงค์ร้อย ยื่นแล้วค่ะ ซื้อของได้ปกตินะคะ ไหนใครใช้ยังคอมเมนต์หน่อย